หน้าฝนแล้วเสี่ยยะ ขอกระบะ 4 ประตู เอาไว้ให้พ่อเข้าไฮ่เข้านาเข้าสวนแหน่ รถเก๋งมันเข้าสวนบ่ได้ไหม
โอ้ย รถเก๋งทางไหนเอาเข้าสวน <laughs> โอ้ย เจ้าก็เว้าเกินไปเนาะพ่อเนาะ เอาหยัง 4 ประตู
4 ประตู
เน้นแบรนด์บ่ล่ะ
เอาตัวยกสูง เอาไว้แต่มันผ่อนถูก
ผ่อนถูก บ่เน้นแบรนด์เลย
บ่เน้น
ผ่อนถูกสบายกระเป๋าเนาะพ่อเนาะ หน้าฝน โอ้ย เบิ่งดิ ว่าหน้าฝนจังใดเบิ่งดิ จอดจนเป็นหลุมเป็นตมเลย ฝนตกก็ลำบากแม่นบ่
แม่นแล้ว
ไปไสก็ตกหลุมตกฝนเนาะ มา นี่มีแนะนำละ เอาคันนี้ละ ฟอร์ด 4 ประตูยกสูงครับพ่อ นะ ปี 2016-17 ประมาณนี้ละ อ้าว บ่ได้เปิด บ่มีกุญแจอีกกู ถือลงมา กับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 พ่อ เอาไปฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านคือเก่า แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟ 110 ไอป้ายแดงให้หนึ่งคัน พ่อเอาบ่
เอาครับ เอา
เอาบ่ เอาหยัง
เอานี่แหละ
เอารถ
นี่แหละ รถนี่แหละ
โอ้ย รถมันล็อกเด้อพ่อ ว่าสิเปิดให้เบิ่ง เลขไมล์อยู่แสนกว่าโลครับ ไลเนอร์เดิมๆ สวยๆ รถนี่รับประกันเลย บ่มีริ้ว บ่มีรอย บ่มีเฉี่ยว บ่มีชน บ่มีตำ บ่มีตีลังกา บ่มีติดแก๊สเด้อพ่อเด้อ เอาไปฟรีดาวน์ เสี่ยยะจัดให้กับค่างวด 7,000 บาทครับพ่อ นะ หน้าไฮ่หน้าฝนเบิ่งดิ จอดเบิ่งฝนมันตก เข้าใจเลยเวลาเข้าสวนแล้วโดนขี้ตมขี้หล่มเนาะพ่อเนาะ มันติด มันรำคาญ มันน่ารังเกียจ ขยะแขยงนะ เวลาติดไอ้เนี่ย ติดล้อแล้วมันดีดรถขี้คร้านล้าง เอาไปผ่อน 7,000 ฟรีดาวน์ได้เลยพ่อ สีดำสวยๆ หล่อดำดุแบบไม่เกรงใจใคร ต้องกระบะฟอร์ด กระบะพันธุ์แกร่ง สายพันธุ์อเมริกานะ เสี่ยยะจัดให้ฟรีดาวน์ได้เลย เอ้า FC เสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ เอาไปค่างวด 7,000 บาทตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้ กดไลค์กดแชร์นำเด้อ สวัสดีครับ